สวัสดีครับ ผมกับผม MaewBok อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม badlanders นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี <coughs> การลง แปดพันสอง แบบ ตัวเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไอ้พวกเป็น แปดพันสอง เนี่ยเราสามารถจะลงตัวเปล่าได้อยู่นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีลงนะครับ <coughs> ซึ่งวิธีลงนั้น ก็ค่อนข้างที่จะต้องมีรายจ่ายค่อนข้างสูงเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องไปซื้อปืน พี สิบแปด มาก่อนนะครับ หรือว่า มีอยู่แล้วในคลังก็ได้นะครับ สองกระบอก แล้วเราก็ ไปแต่งนะครับ แต่งปืน พี สิบแปด นี้ โดย ผมจะแนะนำให้ใช้ <coughs> ของที่มี ซี อี เยอะๆนะครับ พยายามดู ยิ่งมันแบบออฟ ซี อี เยอะๆอย่างเงี้ย นี่แค่แปดร้อยเอง นะผม ให้ใช้แบบเยอะๆไปเลยอะอย่างผมใช้ผมใช้เป็นแบบสามออฟเนี่ย มันก็จะมี หนึ่งพัน อย่างงี้นะครับ ซี อี หนึ่งพัน สามหมื่นห้า <coughs> แล้วก็ ปากกระบอกสามออฟ เนี่ยประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ได้อีก พันสอง สองชิ้นนี่รวมกันก็จะได้เกือบเกือบเอ่อ สองพัน รวมปืนไปอีก สามพัน เกือบเกือบ สี่พัน ละ ใส่กระสุนห้าเข้าไป กระสุนห้า กระสุนห้าของเก้ามมเข้าไปอีก มันก็จะเพิ่มนัดละเท่าไหร่ นัดละสิบเจ็ดเนี่ย สิบนัดก็ ร้อยเจ็ดสิบละ โดยที่ผมแต่งไปเนี่ย กระบอกนี้ของผมก็จะได้ไป สี่พันเจ็ดร้อย เลยนะครับ แต่งแบบออฟม่วงสโคปม่วงด้วยอะไรด้วย <coughs> ซึ่งเพื่อนเพื่อนๆไม่ต้องใช้ถึงสีทองก็ได้นะครับ ใช้ของเป็นสีม่วงทั้งหมดอ่ะก็น่าจะได้อยู่นะ ใช้ของเป็นสีม่วงทั้งหมดแล้วก็ใช้กระสุนทองอ่ะน่าจะเหลือๆ โอเค แล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดู กันเลยดีกว่านะครับว่า ผมจะมีชีวิตรอดกลับมาไหม เพราะผมลงเป็น แปดพันสอง ตัวเปล่า ไม่มีของอะไรไป เราจะไปใช้ของเล่นข้างใน โดยวิธีนี้ก็จะเหมาะกับการ เอ่อ คนที่มีช่องเซฟเยอะๆนะครับ อย่างผมเนี่ยมีสามช่อง ผมใส่ไปสองช่อง ผมก็ยังเหลืออีกช่องหนึ่งเอาไว้เก็บของใส่ไปได้อีก <coughs> เพื่อในกรณีที่เราไม่มีชีวิตรอด เราก็จะมีของหนึ่งชิ้นติดตัวกลับมา แต่ถ้าเรามีชีวิตรอดกลับมา ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เราก็มีชีวิตรอดกลับมาได้ของเยอะ วิธีนี้เราไม่เน้นปะทะนะครับ เราจะเน้นแบบหลบหนี ฟาร์มหลบหนี เป็นหลัก เป็นหลักเลยเรา เอา quest ผมละ เอาศัตรูที่อยู่ภายใน ห้าสิบ เมตรด้วยใช้ปืนกลมือ <coughs> วิธีนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้สน คิว ดี เอส อะไรพวกนี้นะครับ คือไม่สนว่าตัวเองจะคิวได้น้อยหรือจะคิวไม่ได้เลย คือแบบว่าเข้าไปเล่นอย่างเดียว เน้น เน้นหาของเป็นหลัก แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เออ เมื่อเก็บตังค์ได้เยอะๆแล้วครับ ผมแนะนำให้มาซื้ออันนี้นะครับ อันนี้กล่องอันนี้นะครับ จะเปิดช่องโกดังของเรานะครับ เพิ่มห้าช่อง ในราคา สองแสนห้า ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะแพง แพง <laughs> ซึ่งของเติมก็ไม่น่าเติม เดี๋ยววันนี้มันก็จะมีอีเวนต์ฮาโลวีนมาใช่ไหม วันนี้ปะเดี๋ยวผมดูเวลาก่อน ยี่สิบแปด ตุลาน่าจะวันนี้มั้ง อัพวันวันไหนก็ไม่รู้ไม่แน่ ตึกใจด้วยครับท่านผู้ชม วิธีตัวเปล่าต้องเข้าบ้านนะ <coughs> แต่ปกติผมเล่นผมเองอะ ผมเล่นเองผมก็ลง ชุดเต็มตลอดแหละ ผมไม่ค่อยลงตัวเปล่าหรอก แต่นี่มาสอนสำหรับคนที่แบบ อยากประหยัดเงินนะ วิ่งไปไหนวะ เมื่อกี้มีคนวิ่งอยู่อะ เฮ้ยมึงนอนตรงนี้ไม่ได้นะเพื่อน ไม่มีอะไรแพงๆเลย กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับท่านผู้ชม อุ๊ยเหล็ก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 ราคาได้ ยัง ยังไม่เจอกระเป๋า ได้ปืนดีๆ ใส่กล้ากระสุนสามมาวะ อ่า นี่ตะโขบสองพันกว่า กระสุนสามนี่ต้องยิงสามนัดอะยิงเกาะสามสามนัดเลย ตึกฝั่งนู้นมีคนอย่างแน่นอนนะ ไม่ต้องสงสัย ต้องรอดูว่ามันจะดันมาทางไหน ดันมาทางเราหรือว่ามันจะออก เฮ้ย หมวกอะไรเนี่ย เกาะสามป่ะ เกาะสามก็ยา แจ๋ว โอ้โห กระเป๋าด้วย ขาก็มา ผมว่าเรามี scope แปดอยู่ เนี่ยถ้าได้กระสุนสักเลเวลสามนะ หากินได้เลยนะ ผมบอกเลย หาดักยิงคนได้เลยเนี่ย แต่เลเวลสองที่ยิงยังไงก็ไม่ตาย เฮ้ย ปกเก็บเสียง ยิงกันตรงไหน ในตึกหรือเปล่า อย่าไปสนใจมัน ดูดซับแรงกระแทก ตัวนี้ก็ได้อยู่เนี่ย ยังไม่เจอปืนกลดีๆ เก็บมา หุยหมวกสี่หมวกสี่กับลูกสองสี่นัด สไนป์อีกห้านัด ขอปืนหน่อยครับ ขอปืนที่ไม่ใช่ลูกซองครับ เฮ้ย สกาได้อยู่ ขอกระสุนเขียว โอ้แจ๋วเลย ชีวิตคนจนอย่างเรา อุ๊ย เจอก๊อก ก๊อกก็ขายได้ราคาแพงนะครับ จริงๆเนี่ย ก็บอกก็เกือบสองพันเลยนะ เก็บเงินไปให้คนอื่นอ่ะ ไม่ได้ใช้เองหรอก น่าตก ชีวิตคนจนอย่างเรา ตึกนี้เราฟาร์มยังไหม มาถึงห้องเนี้ย ฟาร์มแล้ว หรือยัง ลดความเสียหายช่วงศีรษะ อุ้ย สีม่วงเลยเหรอ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน เฮ้ย เสียงใครยิงกันตรงไหน ชีวิตคนจนอย่างเรา จะเอาอะไรหนักหนา ไม่เห็นมีคนเลย คนไปไหนหมดนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้เราดูจุดเกิดกันดีกว่า ไอ้จุดออกดิ นี่ ตรงนี้ดีกว่าจุดออกหนึ่งพัน น่าจะได้เรื่องนะตรงนี้ คิดว่าจะได้ยิงคนไหม อื้อหือ ผมไม่ถนัดเลยเล่นสไนเนี่ย ระหว่างใช้อุปกรณ์ที่ถนัด กับอุปกรณ์ที่ไม่ถนัด เราเลือกอุปกรณ์ที่ถนัดดีกว่านะครับ เก็บมา มีคนฟาร์มหมดแล้วตรงนี้ กล่องเปิดแล้ว ผมจะดักรอ ผู้คนอยู่ตรงนี้ ไหนดูสิ โอ้โห ไม่มีระเบิดด้วย ไม่มีระเบิดด้วย เรามีสไนเราก็จะใช้เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับ ไอ้ยันนี้น่าจะลูดตายอยู่นะ โอ้โห เราต้องนั่งรอตรงนี้สี่นาทีเหรอ หมดเราเข้าตึกใหญ่กันดีกว่า สี่ทีผมไม่นั่งรอหรอก ผมไปตายตึกใหญ่ดีกว่า กระสุนเขียว กระสุนเขียว แม็กกระสุน ใช้รถนัดดีไหม อุ้ยมีปลาไฟว่ะ ปลาไฟก็มาว่ะ ปลาตรงไหนวะเนี่ย ท่านผู้ชมครับ เราจะอิ่มหรือเราจะ แตกเรามาดูกันดีกว่าครับ โอ้โห อิ่มครับท่านผู้ชม เราอิ่มครับ งานนี้เราอิ่มครับ สุดกำลังจะดึงเธอไว้ เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเสมอว่า เดี๋ยวเพิ่งเก็บของจนกว่าเลือดเราจะเต็มนะครับ มันสแปมระเบิดใส่ผม รู้จักไหมร้อยนัดกระสุนสองไอ้หนุ่ม ขอยาหน่อยไอ้หนุ่มยา ไอ้หนุ่มพกยาไหมหนุ่ม หนุ่มไม่พกยาด้วย โหเจริญแล้วบัดซบ อืมหมวกสี่เอาแทนเลยดิ แม็ก นี้ ซ่อมเกาะสี่ได้ เอ้ย ซ่อมหมวกสี่ได้ แต่ไม่มีอุปกรณ์ซ่อมเกาะสี่ เอ่อ มีสโครป อืม เอาไปแทนเลยดิ ผมจะเก็บไปให้หมดเลยอะ ผมโลภ มันไม่มียาให้ผมเลยอะ โอ้โห กูโดนตรงไหนกูวะเนี่ย โอ้โห จบ <laughs> ฝันสลาย <coughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้โห สนุกจัด